สหพันธ์ประวัติศาสตร์และสถิติฟุตบอลระหว่างประเทศ ประกาศให้ลิโอเนล เมสซี่เป็นนักเตะยอดเยี่ยมของโลกประจำปี 2022 ก่อนที่จะฟังกันนะครับ ผมขอเพื่อนๆคนละ1ไลค์1แชร์นะครับ จะได้เป็นกำลังใจให้กับผมในการทำคลิปต่อๆไปของผมด้วย IFFHS หรือสหพันธ์ประวัติศาสตร์และสถิติฟุตบอลระหว่างประเทศ ได้เริ่มประกาศรางวัลนักเตะยอดเยี่ยมมาตั้งแต่ปี 1988 แล้ว ซึ่งมีเกณฑ์กำหนดปัจจัยอย่างฟอร์มการเล่น ชัยชนะ ประตู และถ้วยรางวัล โดยทั้งหมดเนี่ยจะถูกพิจารณาจากการลงสนามในระดับสโมสรและทีมชาติ และล่าสุดนะครับ IFFHS เนี่ยได้ประกาศให้ลิโอเนล เมสซี่กองหน้าระดับแชมป์โลกเป็นนักเตะที่ยอดเยี่ยมที่สุดในปี 2022 ที่ได้คะแนนโหวตไปถึง 275 คะแนน ซึ่งลำดับที่ 2 นะครับจะเป็นใครไปไม่ได้นอกจากคีเลียน เอ็มบัปเป้ที่ได้คะแนนแค่ 35 คะแนนเท่านั้น ซึ่งคะแนนลำดับที่ 1 กับลำดับที่ 2 เนี่ยมันต่างกันมากนะครับ ส่วนลำดับที่ 3 เนี่ยก็เป็นคาริมเบนเซม่าที่ได้ไป 30 คะแนน ต่อไปนะครับเป็นลูโก้โมดิชที่ได้ไป 15 คะแนน และลำดับสุดท้ายก็เป็นเออร์ลิง ฮาแลนด์ที่ได้ไป 5 คะแนน อีกทั้งนะครับ 2 สื่อของเมืองผู้ดีอย่าง The Sun และ Daily Mail รายงานว่าลิโอเนล เมสซี่เนี่ยอาจจะกลายเป็นนักเตะที่ทำรายได้จากการโพสต์ภาพบน Instagram มากที่สุดในโลก ใกล้ที่จะแซงหน้าคริสเตียโน โรนัลโดดาวยิงทีมชาติโปรตุเกสแล้ว โดยนักเตะเลือดฝอยทองรายนี้นะครับมียอด follow ถึง 582 ล้านคน ซึ่งทำรายได้ต่อ1โพสต์เนี่ยอยู่ที่ 2 ล้านปอนด์หรือประมาณ 83 ล้านบาท ส่วนทางด้านเมสซี่นะครับมีผู้ติดตาม 414 ล้านคนทำรายได้ต่อ1โพสต์อยู่ที่ครั้งละประมาณ 1.5 ล้านปอนด์หรือประมาณ 62 ล้านบาทนั่นเอง แล้วเพื่อนๆมีความคิดเห็นยังไงเกี่ยวกับ 2 ประเด็นนี้ของเมสซี่บ้างครับ คอมเมนต์มาพูดคุยกันได้เลยนะครับสำหรับวันนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ